ทำบุญนำกันเด้อจ้า ใส่ลูกอมใส่นะ เดี๋ยวยายทิพย์สิใส่อีกอยู่จ้าเหรียญยังอยู่ ใส่ลูกอมใส่นะ เดี๋ยวยายทิพย์สิใส่อีกอยู่จ้าเหรียญยังอยู่ มาจ้า ใส่เหรียญ ใส่เหรียญโปรยทานทำบุญนำกัน เฮ็ดตัวเปล่าไว้แล้วยังแต่ใส่เหรียญจ้ะ อันนี้หลายแบบ อันนี้แบบกุหลาบตูมใส่ไว้แล้ว อันนี้มะลิจ้ะ อันนี้เขาเรียกมะลิ เนี่ย เฮ็ดตัวเปล่าไว้แล้วเราก็ใส่เหรียญ พระสวดเพิ่นสวดจังหันแล้วแล้ว อนุโมทนาบุญนำกัน สบายเลยเราก็ใส่ เหรียญได้เลย นี่เขาใส่ไว้แล้ว เฮ็ดตัวเปล่าไว้แล้วเราก็ใส่เหรียญ ใส่ลูกอมใส่นะ เดี๋ยวยายทิพย์สิใส่อีกอยู่จ้าเหรียญยังอยู่ นี่กุหลาบ นี่ก็กุหลาบแย้ม เฮ็ดเองจ้ะยายทิพย์เฮ็ดเอง อันนี้หลายแบบ อันนี้แบบกุหลาบตูมใส่ไว้แล้ว อันนี้มะลิจ้ะ อันนี้เขาเรียกมะลิ เนี่ย สบายเลยเราก็ใส่ เหรียญได้เลย มีหลายดอก มีพับเหรียญไว้แล้วก็ มีกุหลาบ นี่ก็กุหลาบแย้ม เฮ็ดเองจ้ะ ยายทิพย์เฮ็ดเอง เดี๋ยวลูกอมใส่นะ เดี๋ยวยายทิพย์สิใส่อีกอยู่จ้ะ เหรียญยังอยู่ นี่เฮาใส่ไว้แล้ว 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 มีหลายดอก มีพับเหรียญไว้แล้วก็ ดอกมะลิ นี่กุหลาบจ้ะ ส้ม มะลิ ใส่ไว้แล้ว กันเอาเลย มีหลายแบบ อันนี้แบบกุหลาบตูมใส่ไว้แล้ว อันนี้มะลิจ้ะ อันนี้เขาเรียกมะลิ เนี่ย กันเอาเลย มาจ้า ใส่เหรียญ ใส่เหรียญโปรยทานทำบุญนำกัน สวดบวงสรวงเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิมาแห่ มาจ้า ใส่เหรียญ ใส่เหรียญโปรยทานทำบุญนำกัน เรียบร้อย ใส่ลูกอม สวดบวงสรวงเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิมาแห่ อนุโมทนาบุญนำกัน เฮ็ดตัวเปล่าไว้แล้วยังแต่ใส่เหรียญจ้ะ นี่เฮาใส่ไว้แล้ว นี่กุหลาบ นี่ก็กุหลาบแย้ม เฮ็ดเองจ้ะยายทิพย์เฮ็ดเอง นี่กุหลาบ นี่ก็กุหลาบแย้ม เฮ็ดเองจ้ะยายทิพย์เฮ็ดเอง ได้หลายเติบ โอ้ย นี่ดอกเฮาเฮ็ดไว้ก็ดี เพราะว่าเวลานั้นเฮาจับเหรียญใส่ได้เลย ทำบุญทำเพื่อที่ใส่เหรียญอีกอยู่ ใส่เยอะละ ใส่เต็มตะกร้าพอดีล่ะ เฮ็ดให้เต็มตะกร้า มาอนุโมทนา พระสวด เพิ่นสวดจังหันแล้วแล้ว ได้หลายเติบ โอ้ย นี่ดอกเฮาเฮ็ดไว้ก็ดี เพราะว่าเวลานั้นเฮาจับเหรียญใส่ได้เลย ทำบุญทำเพื่อ มีหลายดอก มีพับเหรียญไว้แล้วก็ มาจ้า ใส่เหรียญ ใส่เหรียญโปรยทานทำบุญนำกัน อ่ะ เอาต้นเงินเนาะ ต้นผ้าป่าเฮาเฮ็ดไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเหรียญโปรยทานไปโปรยทานนำเพิ่น ตอนที่เพิ่นแห่ผ้าป่าเนาะ เฮาก็โปรยทาน มีหลายดอก มีพับเหรียญไว้แล้วก็ อนุโมทนาบุญนำกัน สวดบวงสรวงเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิมาแห่ อนุโมทนาบุญนำกัน กันเอาเลย มีหลายดอก มีพับเหรียญไว้แล้วก็ใส่ เรียบร้อย ใส่บ่เป็น เสียงพระสวด เพิ่นสวดจังหันแล้วแล้ว เอาต้นเงินเนาะ ต้นผ้าป่าเฮาเฮ็ดไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเหรียญโปรยทานไปโปรยทานนำเพิ่น ตอนที่เพิ่นแห่ผ้าป่าเนาะ เฮาก็โปรยทาน เฮ็ดโตเปล่าไว้แล้ว ยังแต่ใส่เหรียญจ้ะ นี่เฮาใส่ไว้แล้ว เรียบร้อย